วันนี้พี่ปั่นก็จะมาทำ
สวัสดีครับ
challenge นะคะ challenge อะไรพูดมาค่ะ
วันนี้ทำวันนี้ปั่นจะไปทำ challenge เอิมเอิมหงายหลังให้ไม่ให้เห็นหัวครับ
ไงล่ะไม่เห็นว่า
มา หนึ่ง
อ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ
หนึ่ง ถ้า สองสาม
เฮ้ยไม่เห็นจริงๆด้วยอุ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ มันเก่งมากเลยโอ้ไม่เห็นอีกแล้ว <laughs> อ่ะ อันนี้เราก็ให้ดูวิวด้วยนะคะ เมื่อกี้เป็น challenge พี่ปั่นเก่งมากเลย วันนี้เรามาดูนู่นเห็นไหมคะ สีขาวๆตรงนู้นเป็นทุ่งดอกบัวใหญ่มากเลย นู่นแล้วก็มีบ่อน้ำตรงนี้เล็กๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอ่างน้ำธวัชชัยนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำในอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดที่ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่กว่าบึงพระลานชัยครับ ใหญ่มากๆ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่รอบๆเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ก็อยู่ทางออกอำเภอโพนทองนะคะ นี
เดี๋ยวต้องให้เข้าไปดูวิวใกล้ๆก่อน
่ ท้องฟ้าก็สวยนะคะวันนี้
เดี๋ยวต้องให้เข้าไปดูวิว
ดูเมฆซะก่อน เห็นเมฆไหมคะ
มันอยู่สักประมาณตรงนี้ครับ
สวยมากเลย อู้มีดินเหนียวตรงนั้นด้วย เหมาะกับการทำพานของเด็กๆ
เอ้ย
โยนก้อนหินไป กว้างใหญ่มากเลย
อย่าเพิ่งนะ ตอนนี้ถ้าผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนก้อนหินกว้างๆนะ
หนึ่ง สอง
ไปแล้ว
โอ้ไกลมากเลย
เกือบเกือบเกือบมันเสาร์วันนั้นอะ
อ่า เมื่อกี้นะก็ได้ไปเก็บดอกบัวนะคะ อันนี้จะไปฝากยายนะคะ ยายก็คงชอบ แต่ว่าเราก็คงได้เป็นดอกบัวเล็กๆ แล้วก็ใบบัวเล็กๆนะคะ สวยงาม ชัดเจนไหมคะ งั้นก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เราค่อยเจอกันคลิปหน้า ถ้าใครชอบให้กดไลค์กด
กดติดตามครับ
กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ